สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel LEGO จีน LOVER นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับไอเทม โน แปดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับผมกล่องใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย แต่ว่าผมยังไม่มาต่อมันนะครับ ดูขนาดกล่องแล้วผมก็ต่อ ยังต้องใช้เวลาเพราะยังมีของต่อเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าผมจะมาพามาดูว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มชมกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่าดูกันเลยนะครับผมว่ามันคืออะไร เออถือว่า โอ้ มันคือ Iron Book นะครับผมจากอ่า ดี แอล พี แปดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ชิ้นนะครับผม Iron Book อันนี้จะเป็น Iron Book อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เป็น Iron อ่าไม่ใช่เป็น Iron Book ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมอ่า Iron Book ตัวนั้นน่ะจะอยู่ที่ประมาณสักอ่าพันห้าร้อย พันหกร้อยบาทแล้วนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยถ้าใครสนใจดู unbox นี้แล้วสนใจเนี่ยอุ้ย หยิบมีดผิด <laughs> ถ้าใครสนใจแล้วเนี่ยอ่าสามารถเข้าไปที่ช่องอ่า Facebook นะครับ เพจ LEGO จีน ขายซื้อนะครับผม ติดต่อคุณจุฑาทิพย์เชื้อเชิญได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปอ่าเอาไว้ให้นะครับ ว่าชื่อของเขาอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในเราจะได้อะไรบ้าง โอ้สวยครับ <laughs> ถือว่าเป็นบล็อกใหญ่มากๆครับบล็อกใหญ่มากๆอ่าเป็นสองกล่องนะครับผมเป็นสองกล่องซ้ายกับขวา โอเค เดี๋ยวอ่า ผมขอหยิบออกจากกล่องทีละกล่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีดีกว่านะครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะ
หยิบออกเดี๋ยวผมขอให้เพื่อนๆได้ชมด้านหลังกันก่อนนะครับผมอ่านี่นะครับ Iron Book มันจะมีมินินี่ minifig Iron Man นะครับ ตามตรงเนี้ยเขาบอกหกสิบเมตร ไม่รู้ครบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เออ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ให้ใกล้ๆจะมี minifig Iron Man ตาม ที่เขียนเนี่ยหกสิบตัวนะครับผม อ่าแล้วก็เป็นหนังสือเปิดปิดได้นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าหนังสือจะเป็นหน้ากากอย่างเงี้ยครับโอเคอันนี้คือด้านหลังกล่องนะครับผมอ่าด้านข้างก็จะมีโลโก้ Iron Man ครับ ซ้ายขวาเลยซ้ายขวานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหยิบสองกล่องนั้นออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในสองกล่องนั้นหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเอาไอ้กล่องใหญ่นี้เก็บไปก่อนนะบล็อกในครับนะครับผมกล่องที่หนึ่งกล่องที่สองนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาของ Iron Man นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันก่อนครับผมว่ากล่องแรกเนี่ยให้อะไรมาบ้างครับผม โอเค ปุ๊บ อ่า อือ อุ๊ย หืม เหมือน เหมือนมีไฟนะ เหมือนมีไฟ นี่เป็นกระดาษดึงไฟออกอ่ะ น่าจะมีไฟครับผม ไฟนี้น่าจะเป็นในส่วนของ ตาไอรอนแมนครับ ประกอบเสร็จถ้าเราดึงออกมา มันจะน่าจะเป็นส่วนของไฟไอรอนแมน แล้วเผลอๆอาจจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะ ไอ้นี่อ่า อันนี้คือ book ครับ คู่มือประกอบ นะครับผม ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด หน้าครับ เจ็ดสิบแปด หน้า สมุดค่อนข้างโอเคครับ หนังสือคู่มือค่อนข้างโอเค อืม แล้วนี่ก็คือ book ของ คู่มือ คู่มือของกล่องนะครับผม อ่า อันนี้เป็นตัวไฟนะครับผม อันนี้เป็นตัวปุ๊ก เดี๋ยวเราไปดูในกล่องที่สองก่อนว่าในกล่องที่สองเนี่ย ให้อะไรมา แล้วเดี๋ยว อ่า จะมานั่งนับดูว่าไอ้ข้างในเนี่ยมี กี่ชิ้น เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บออกไปก่อน นี่เป็นส่วนของกล่องที่สองครับ กล่องที่สอง ให้อะไรมาบ้างหนู กล่องที่สอง กล่องที่สองจะเป็นในส่วนของ บริกแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว minifig อยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> โอเค ข้างหลังจะเขียน แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดสอง นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันว่า brick ในถุงทั้งสองถุงเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เผื่อจะได้ดูตัว minifig สักเล็กน้อยครับผม ส่วนของ brick ในถุงที่หนึ่งนะครับผม ในถุงที่หนึ่งก็จะมี อ่า ถุง brick ย่อยๆ อีกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับผม หืม เดี๋ยวก่อน
ส่วน อ่า fig เนี่ยให้มาเป็น microfig นะครับผม microfig Iron Man หกสิบ ชิ้นนะครับผมเป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักมินิมอลนะครับผม
เดี๋ยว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 เราไปดูในถุงที่สองกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในถุงที่สองถุงที่สองว่าให้อะไรมาบ้าง อ่า ถุงที่สองก็จะเป็นบริกอีกหนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุง ห้าถุง หกถุงครับผม เป็นบิกหกถุงครับ อืม ก็นะครับ นี่คือ unbox ของตัว Iron Book นะครับ ดี แอล พี อ่า จำรหัสไม่ได้ ดี แอล พี แปดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ชิ้นนะครับผม และนี่คือสิ่งที่ให้มานะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับผม อ่า ตัว book ผมผมคิดว่าตัว book ต่อมาน่าจะสวยนะ น่าจะสวย แต่ว่าตัว minifig เนี่ย อืม ถ้าติดว่ามันเป็นแบบ minifig ตัวเล็กอ่ะ ถ้าไม่ชอบอ่ะ ก็ก็อาจจะจะรู้สึกไม่ดีกับทั้งชุดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ย ก็ต่อมามันก็สวยงามดีครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเก็บ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บ brick ใส่กล่องให้เรียบร้อยก่อนนะ และนี่ก็คือ unbox Iron Book ดี แอล พี แปดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับผม โอเค ถ้าใครสนใจที่จะซื้อชุดนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปของแม่ค้าพ่อค้าให้นะครับผม คุณจุฑาทิพย์เชื้อเชิญนะครับผมจากเพจ LEGO จีนขายซื้อนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยว ชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับ อ่า unbox Iron Book ดี แอล พี แปดแปดศูนย์หนึ่ง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมสำหรับช่อง LEGO จีน LOVER ขอบคุณที่รับชมครับ